สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่สิบสี่เดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่บ่มีวัดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ปู่เล่าได้อ่าสามตัวเม็ดเดียวมาฝากนะคะพี่น้องค่ะเห็นเป็นตัวแดงเลยดิพี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่บ่มีวัดค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันสการค่ะ
ก็เจริญพรแล้วก็เจริญธรรมเจริญโชคเด้อคุณโยมทั้งแอดมินและ เอฟ ซี
ค่ะ
ได้ติดตามเบิ่งช่องเบิ่งแล้วรวยสมซื้อละละบัด
ค่ะ
อ่าที่ผ่านมาเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำอ่าหลวงปู่ก็ปฏิบัติแบบอุกฤษเลยนะ แบบหนักแข้งว่าเออให้ อ่าแนวทางให้ เอฟ ซี เพิ่นก็ อ่าบ่ค่อยเข้าปานใดปู่ก็เลยตั้งใจเอาคักๆเบิ่งสักงวดหนึ่งพอสิได้เปลี่ยนชื่อเป็นปู่มีวัดบัดนี้
ค่ะ
จากบ่มีวัดเนี่ยเป็นมีวัดให้เขางวดนี้สามโตก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่าก่อนอื่น เอ่อมันมีนิมิตหลายที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติที่ผ่านมา เพราะว่าปู่ได้ อ่า รับแล้วก็ถอดถอดจิตออกไปแล้วก็เหาะขึ้นไปถึงฟ้านำนะ
ค่ะ
ได้ไปคุยแล้วก็ เพิ่นว่าให้ ให้โยมสมาทานศีลก่อนจังซื้อเลขตัวนี้
ค่ะ
เออมันมันเป็นคล้ายๆกับพระ พระสงฆ์ที่เพิ่น ปฏิบัติธรรมอยู่นะ เพิ่นบอกโอ้ญาติโยมก็อยากถือหวยแต่บุญวาสนาจิตใจยังบ่ทันบริสุทธิ์ปานใดให้สมาทานศีลแล้วก็ค่อยไป เอ่อเอาเลขนี่ไปเสี่ยงโชคให้เบิดหนี้เบิดสินแล้วก็สิได้ร่วมสร้างวัดให้เป็นปู่มีวัดบัดนี้นะ
อืมค่ะพ่อ
อ่าก่อนอื่นก็ มันเป็นตัวเลขเลยนะ
ค่ะ
อืมให้สมาทานศีลกับปู่ก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่าตั้งใจรับศีลกับปู่บ่มีวัดก่อน
ค่ะ
ก่อนที่โยมจะไปลงทุนหรืออ่า อ่าเป็นแนวทางที่สิเสี่ยงโชคงวดนี้ให้โยมได้สมาทานศีลกับปู่ก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่ะนะโมสามจบ พร้อมกันไปเลยได้บอกพร้อมกับปู่เลย
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
คงสิชำนาญอยู่หรอกเนาะ
อ่า
อ่านะโมสามจบพร้อมกัน
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ตั้งใจสมาทานศีลละเว้นในสิกขาบททั้งห้า ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สิกขาบททั้งห้านี่ ที่เราท่านทั้งหลายควรจะน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติสีเลนะสุขติยันติ ศีลนั้นเป็นเหตุให้เฮานั้นเย็นกายเย็นใจ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนั้นเป็นเหตุให้เฮามีโภคทรัพย์และอริยสมบัติ สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ศีลนั้นเป็นเหตุให้เฮา รักษาแล้วเฮาสิได้ไปสู่สวรรค์ตลอดถึงถึงพระนิพพานสู่กูสู่ท่านทุกคนเด้อสาธุ
สาธุค่ะ
อ่าได้สมาทานศีลแล้ว เพิ่นก็ว่าเมื่อเฮามีศีลบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์แล้ว สิ่งที่ข้องหมองมัวอยู่ในจิตใจ ก็ได้หลุดออกไปเมื่อมีศีลสมบูรณ์แล้ว เพิ่นก็ให้เลขมา ชูมือขึ้นมา
ค่ะ
เอาไปโปรดญาติโยมได้เลยเบิดหนี้เบิดสินแล้วก็สิได้มีวัดนำเพิ่นเด้อ เอ่อหมู่คณะสหธรรมิกที่อยู่ทั้งบนว่าประพฤติปฏิบัติก็ถูกแล้ว แต่ให้นำพาโยมให้ศีลสมาทานศีลแล้วก็สวดมนต์ภาวนากันหลายๆแน่ โอ้ยเพิ่นสิสวดมนต์ได้จังไดก็เลยตอบไปเมื่อเพิ่นยังมีหนี้มีศีลอยู่มือมือหนึงก็ได้กดแต่โทรศัพท์เบิ่ง ช่องนั้นช่องนี้มองใดน้อสิแม่นแน่ เอ่อปู่ก็แนมไปเห็นเลข เก้า หกห้า
เก้าหกห้าค่ะ
อ่าตัวเดียว
ค่ะ
เก้าหกห้า แดงจึงคืงและมีประกายระยิบระยับอ้อมหันละ
อืมค่ะ
แล้วก็พระสงฆ์ที่อยู่ในหันก็สาธุสามเถื่อ
ค่ะ
เอาหลวงปู่เว้าบอกไปให้โยมที่ได้ฟังคลิปนี้ให้สาธุพร้อมกันสามเถื่อเนี่ยเด้อเอา
สาธ
เก้าหุกห้า
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
เออเอา เก้าหกห้าปูมั่นใจสิได้เป็นปู่มีวัดแล้วเด้อบัดนี้
ค่ะ
อ้าวฉะนั้นก็ได้ให้ศีลแล้วแล้วก็ให้แนวทางแล้วปู่ก็อวยพรให้ทุกท่านทุกคน อ่าที่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้เป็นผู้อ่ามีโชคมีชัยประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเบิดหนี้เบิดสินอย่าเจ็บอย่าจนสู่ขู่สู่ท่านทุกท่านทุกประการเทินอ่ะ
สา ธุค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสาธุสาธุอ่ะสามนี้ละ
กราบนมัสการนะคะ ค่ะ สาธุค่ะ
อ่าสาธุ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางมันนี้ของปู่ค่ะเก้าหกห้าเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องคะเม็ดเดียวเลยนะคะ พี่น้อง จังไรก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะจังใดก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะอ่านำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องถ้าพี่น้องมักชอบแนวทางของปู่บ่มีวัดหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมในเด้อพี่น้องเด้อ อ่าหาเทมีโชคไปนำกันนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ ของปู่บ่มีวัดนะคะอ่า ทั้งหมดทั้งมวลมีเพียงซ้ำนี้นะคะ พี่น้องคะอ่านำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะบอกไปว่ามาแล้วก็ลงแล้วล่ะพี่น้องเอาขอขอบคุณขอบคุณนะคะ อ่าพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางอ่าจากปู่บ่มีวัดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอร์กสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ